ฟังนะมินตา ถ้าคุณยอมรับสักนิด ว่าคุณเป็นห่วงผมอะ ผมอาจจะเป็นพี่ต่อคุณได้สักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าคุณยอมบอกผมสักหน่อย ว่าคุณเป็นห่วง คุณแคร์ผมมากเท่าไหร่ ผมก็จะเป็นพี่ต่อคนที่มากเท่านั้น
ฉันรู้นะ ว่าคุณกำลังจะทำอะไร ทั้งกับพี่เอ แล้วก็พี่ขวัญ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ แสดงว่าคุณกำลังสะกดรอยตามผมใช่ไหม คุณกำลังจะห้ามไม่ให้ผมทำด้วยใช่ไหม
คุณยอมรับแล้วใช่ไหมพี่ต่อ ว่าคุณกลับมาแก้แค้นอะ
คุณไม่รู้หรอกนะ ว่าคนพวกนั้นทำอะไรไว้บ้างอ่ะ เขาอาจจะไปทำร้ายคนอื่นอีกก็ได้
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินพวกเขา
แล้วใครมีสิทธิ์อ่ะ คุณงั้นเหรอ ผมอยากจะเตือนคุณไว้อย่างหนึ่งนะมินตา ว่าอย่าเอาตัวเองเข้ามาขวางผมมากนะ ไม่ว่าผมจะแก้แค้นหรือไม่ก็ตาม ผมไม่ชอบให้ใครเข้ามาขวางทาง เวลาที่ผมตั้งใจจะทำอะไร
แต่ฉันไม่อยากให้คุณทำผิด ฉันเลยอยากจะเตือนคุณ
แล้วคุณมีเหตุผลอะไรมาเตือนผมอะ
เหตุผลที่ฉันเคยเป็นเพื่อนเก่าคุณ ฉันเลยอยากจะเตือนคุณด้วยความหวังดี
หวังดี แสดงว่าคุณเป็นห่วงผมเหรอมินตา
ไม่ ฉันไม่ได้ห่วงคุณ ฉันเป็นห่วงคนอื่น ที่อาจจะถูกคุณทำร้าย เลิกแก้แค้นเถอะพี่ต่อ มันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นเลย
ฟังนะมินตา ถ้าคุณยอมรับสักนิด ว่าคุณเป็นห่วงผมอะ ผมอาจจะเป็นพี่ต่อคุณได้สักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าคุณยอมบอกผมสักหน่อย ว่าคุณเป็นห่วง คุณแคร์ผมมากเท่าไหร่ ผมก็จะเป็นพี่ต่อคนที่มากเท่านั้น ว่าไงล่ะ
ใครว่าฉันไม่ห่วง ฉันไม่แคร์ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันมากแค่ไหน แค่นั้นเอง พี่ต่อ
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที